โอเค บีจากไหนครับพี่ยังเฟิร์ส
Yo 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 ตอนนี้กำลังอยู่ at SACK TV กับ Young First Wanna Fuck With Me
อ่าแรปสระเดียว
ช่วง มิสเตอร์แซกสอนสระเดียว
แรปสระ
เอาสระเดียว
สระเดียว
สระเดียวกูว่าไม่สระเดียวหลายสระมากเลย อ๋อ
ยังเฟิร์สขึ้นก่อนก็ได้
Yo yo พอดีแล้วไม่เก่ง อ่า ตอนนี้บอกเลยว่าผมแรปไม่เก่ง ถ้ากวนตีนเดี๋ยวกูเตะมึงลงเข่งถ้าปวดขี้มึงเข้าห้องน้ำแล้วมึงไปเบ่ง ตอนมาโรงเรียนกูไม่ได้ขี่รถเก๋ง สไตล์กูเขาบอกว่าโคตรเจ๋ง เตะหมาให้แม่งร้องเอง เตะกระป๋องให้ดังเป๋งเป๋ง เดี๋ยวยิงปืนดังเป้งเป้งถ้าฟันดับก็ดังเชงเชง ฟังกันดู ฟังกันดูไม่ต้องสนใจว่ากูเป็นใคร wanna fucker กูไม่ใช่ดอกแรปเปอร์ อย่าบอกว่ากูแม่งเออเลอร์ ผมทำคุณฟินเฟอร์ ตอนนี้คุณอาจจะโชเวอร์ อยู่ตรงนี้กูโคตรเจ๋งเขาเรียกว่ากูแม่งโอเวอร์ อ่า มิสเตอร์แซก เย้
มิสเตอร์แซก บอกได้เลยว่าไม่เคยแอค
เออเออน่ารักจังเลยบี
จริงๆไม่เคยแป๊ก
บีน่ารักจังเลย อุ้ยขากล้อง
อ่าแรปสระอีดีไหม
อ่า
อ่าแรปสระอี
อ่า
ตรงนี้มีแต่สีดีๆ
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ นะ และตรงนี้มันจะโคตรนานแม้จะข้ามเป็นปีอยู่ตรงนี้แม่งโคตรจะฟรีว่ะ กินแล้วพี่หรอ
เย้า
ต้องช่วยกูหน่อยวะ
เย้า
ไม่บอกว่ะ
เย้าถ้าคิดไม่ออกควรกลับบ้านไปนอนกระเด้าเย้า
สระสระเอาหรือสระอี
เย้าถ้าคิดไม่ออกควรกลับบ้านไปนอนกระเด้าหน้าผมแม่งก็โคตรเศร้า ถ้าเงียนไปคุณไปชักเบ้าอ่ะ ไปงานกีฬาสีกูก็ไม่มีหรอกปักเป้าอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้กูก็โคตรจะเหมา ซื้อของกูไม่โคตรเหมา ไม่ชอบเหมาหรอกตอนนี้กูไม่เหงาหรอก กูเริ่มมั่วแล้ว
มือเรื่องหิวก็ไปกินข้าว
ย่า
อยู่ตรงนี้กินแต่ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเจ้า
เอ้ย อ่า ที่ใส่เสื้อกันหนาวเพราะกูโคตรจะหนาวตอนกลางคืนกูก็ชอบนอนหาว
พอเลย อยากฟังเพลงก็ฟังเพลงอ้าว
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอ้าว
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
ย อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนคุยกันไว้นี่นา ถ้าไม่ชอบใจก็ควรไปทุ่งนา อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาตอนนี้เขาบอกว่ากูโคตรจะบ้า โทษที่กูไม่ได้กินยามา อ่า เขาบอกสมองกูไม่มีปัญญา ถ้าไม่ชอบใจก็เอากูไปสีธัญญา ตอนนี้กูถือขวดสไปร์
แม่จ๋า
กูกินสไปร์ไม่ได้นั่งที่โซฟา และไม่ได้สมผโซดา แต่กูไม่ดูดหรอกกัญชา
ชอบตีตะลังกา
อ่า กูชอบตีลังกาไม่ได้ตีลังนก กูชอบตีลังกาไม่ได้ตีลังนก
ลังนก
เอ้ย
มาตรงนี้
เอากูตีลังกาไม่ได้ตีลังนก
อ่ะ
ที่มาแรปตรงเนี้ยเพราะแม่งไม่มีใครคบ เอาเถอะ ไร้สาระ
แรปมากเดี๋ยวโดนเขาชก
กูว่ากูว่า work ว่ะ
เวิร์กเวิร์กเวิร์ก
work มอง